สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแจ่มแกสซิ่งนะครับวันนี้จะพามาดูครับรถไถครับรถไถปั่นครับปั่นนี่ปั่นนะครับปั่น อันนี้ไม่ได้ติดขนาดนะครับจอดไว้ครับจอดครับจอด ปั่นสองคันครับปั่นสองคัน เพราะว่าปั่นแค่รอบเดียว36ครับรุ่น2 DT 50 SP ครับตัวนู้น อันนี้50ธรรมดาครับ DT นี่ก็ข้าวหมดนะครับ ข้าวหมด เราเจ้าของนาเอาข้าวมาหว่านดานี้ โอ้ นี่ครับปั่นสามครั้งแล้ว ทำ3ครั้งแล้วครับไม่เกิด รอบแรกก็ ไถครับไถกลบ220รอบสองก็ปั่นนะครับ230รอบสามก็ เนี่ยรอบสามเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับน่าจะ101ต้องรอดูครับเดี๋ยวต้องดูพ่อก่อนว่าพ่อจะเอาเท่าไหร่ น่าจะ101ครับสงสารเจ้าของนาครับเขาก็ นาเยอะครับ15ต้อง15ไร่ ถ้าจะเอาเต็มๆเลย230ก็โอ้โหไม่ไหวครับ ทำมา3รอบแล้ว4รอบเข้ากับไถ รอบแรก มารอบสองก็ ไถกบครับ220แต่ปกติถ้าผมไถ ถ้าไถ ถ้าทำ3รอบนะครับคืออย่างว่าไถรอบหนึ่งแล้วก็รอบสองแล้วก็ ปั่นเนี่ยผมจะเอาไร่ละ600นะครับไร่ละ600คือ เอาแบบนี้นะครับสงสารเจ้าของนาครับก็ถ้าไปเอาเพลงถ้าไปเอา250ก็ มันแพงครับมันแพงก็สงสารเจ้าของนาบางเจ้าเขาไม่มีครับบางคน ขนาดผมไถไร่ละ220เนี่ยยัง บางคนยังไม่จ่ายผมเลย แถวนี้ครับแถวนี้ก็ใช้คนหวานนะครับไม่มีเครื่องนะครับใช้คนหวานครับ ก็ แถวนี้เขาช่วยกันทีครับช่วยกัน เครื่องไม่ต้องใช้ครับใช้คนอย่างเดียว จ้าสเราดีกิติ้งมั้งเลยนี่ นะ เราเกษตรกี่เลย เรานะ อ๋อเราที่ปลวดอะไรเนี่ยข้างเนี่ยนี่ อ๋อ ดอกเจี้ยจ้ะ จะมือ ไม่ต้องดอยเนาะมันได้ยังเสริมมาเลยเนาะ ธรรมดาเบอร์พันเซลเจียนี่ดอยเฮ้ยนี่ได้เสริมเลย ตอนปันตอนเนาะ คันนี้ครับ36แรงครับ DT ครับน่าตอนนี้มันรุ่น36น่าจะมี3รุ่นนะครับ3รุ่น รุ่นแรกก็จะเป็นตัว ยางโอตานิครับแต่ตัวนี้เป็นยางของบิดสโตนนะครับรุ่น2ก็เป็นบิดสโตนรุ่นแรกจะเป็นโอตานิครับรุ่น3ก็จะเป็นน่าจะโอตานิครับโอตานิ ยางหน้าก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับเพิ่งเปลี่ยนปีนี้ก็ปีนี้แหละครับปีนี้ เปลี่ยนมาเอามาจากศูนย์นะครับซื้อมาจากศูนย์โอยางของโอตานิ อยู่นี่ครับใช้คนหว่านอย่างเดียวครับไม่มี เครื่องครับไม่มีเครื่อง ช่วยกันดีครับเขตแล้วดีครับ โรตารี่ตัวนี้ครับก็จะเป็นโรตารี่164ครับ 164E ครับตัวนี้ RX 164E ครับแต่ของ50ก็จะเป็น RX 183F นะครับเพราะว่ามันจะเป็น ไอ ถ้ารุ่น L 36กับ L 40นะครับ L 32มันจะเป็นผานตัว E นะครับ ผาน E แต่ถ้ารุ่น50ครับจะเป็น ผาน F นะครับ50 50 47จะเป็น F นะครับแล้วขยับขึ้นมาหน่อย รุ่น MU ครับ MU น่าจะเป็น H ครับตัว H HD ครับ HD 2น่าจะเป็น2 246 247นี่นะครับ F H H ถ้าเป็นของ70นะครับ ถ้าเป็นของ M70 M70 ขึ้นนะ M70 M85 M95 ก็จะเป็นผาน L นะครับผาน L 2ไอ้นั่นจะเป็นใบ26นะครับ 267L 267L นะครับ นี่พ่อปั่นครับคันเดียวครับปั่นคันเดียวเลยครับ เพราะถ้าปั่น3คันก็ ไม่ทันครับคนหว่านไม่ทันแน่นอน ก็ปั่นแค่รอบเดียวนะครับรอบ3ปั่นรอบเดียวพอครับ ก็มาปั่น3ครั้งแล้วครับ ถ้าปั่น2รอบก็โอ้โห ละเอียดมากเลย ก็เลยปั่นแค่รอบเดียวพอครับ ราคาก็น่าจะ100ครับเพราะว่าสงสารเจ้าของนา ถ้าเต็มๆก็โอ้โห น่าจะ800ครับไร่ละ800เกินครับ800ก็เอาแค่นี้พอครับ เอาแค่พอแค่100เดียวพอ ไถก็เอา200นะครับ ไถรอบแรกก็200รอบ2ก็200นะครับไถต้นไถกบก็200แล้วก็มาปั่นก็ครั้งที่2ก็ เอาปั่นครั้งแรกครับก็น่าจะ200ครับเอาแค่200พอแล้วรอบนี้ก็น่าจะ100เดียว ก็เป็น700แล้วครับ700แล้ว ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ